มาเด้ FC. อ FC เชา้าของพวกเรามาสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านเลยจ้าติดเจอโอ้ยปนอย่าไว้ทองน่ากินมากพระากรืองแม่บามืดเออแม่บามืดเอามาเนาะมาจากอ,อ,อ,อะไรเนาะที่เขาอยู่่ะอะไรเนาะชนบุรีชนบุรี เดินทางมาใกล้ใจมาจากชนมูลีเ uh. no, ้าเจามัหูอายุไม yeah. ่สช่ร้นว้นใครจะเรียงสองห้าีสองเลยอันนี้เมื่อก่อน ปลาทูค่อยจองหมูปลาทูค่อยจองแหมสวัสดีค่ะเอทีทุกท่านสวัสดีมาค่ะโอ้โหยอที่ทำกับข้าวนะคะนึ่งคักทองของโปรดแล้วก็คนปลาทูแล้วก็ผักนะคะนึ่งมะเขือพวงต้มผักต้มผักอะไรเขาเรียกผักอะไรผักดองผักดองอ่ะอร่อยอร่อย หักสิบกินเบิร์ลปัญญาพักทองกันเลยกินจังเลยมาลดกกินโลดหนึ่งไงกินโลดหนึ่งก็ได้ยังไงึ้นแล้วหมดไม่หมดไม่รู้อ่ะอ้าวมาจ้ะนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งกับข้าวกับข้าวขึ้นอยังอื่นาดมะละกอ มะละกอฮอนแลนด์าเยะแมงถุงยาแม่มาจากบ้านป้าอยู่ทีน้ำพริกปลาตุนมะเขือนึ่งมะเขือพวงนึ่งปทองป้าทยบ้านอยู่เนาะป้าทยบ้านจะผัดใส่ไข่ผัดพักทองแบมนี่แล้วนี่เขาคูยันมีพี่น้องทางการก็นี่ด้วยมะละกอหวานใไม่ใช่ ฟักทองหวานจะฝ้าวไปสิเด้อไม่มีไก่แยงจะฝ้าวไปสิเด้ออือเหนียวมากเหนียวจริงเหนียวอร่อยเลยน้องนาเดียก็จะกินแบบนี้แหละน้องนาเดียอืข้าวกินข้าวของฟักทองเพราะว่าวันนั้นไปวัดก็เหมือนกันักข้าวเยอะแยะนะที่เขาเนาะบัดนี้ต้ามากินแบบนี้แห้งกินข้าวกองฟักทอง พอกินทั้งเปลืี่กินเยอะค่ะอืมแต่เปลือกมันแข็งนเนี่ยอ,ยอ้ยื่าาวเลนใ่ยนใา,าใจใจใจ่าาใาใจอ่นาน,ใน,ในาใาน่่ มมาอย่าอย่าพยามี่ม okay. hmm. ich mein ัจะกวนข้าวแย่บอกไปยังไงมันส uh, so oh, ิยคเอนี่ลกินเส็จแล้วคให้นด้ไหมเอ๋มาลอย่าอย่าเพิ่งกวนจะปีมาเลยเราแม่หิก่อนลกเรแม่เอาให้ คุณาบอกว่าเรื่องน่ะขนปะทูแซบอี๋แม่เจ้าไม่ให้กินยังเดี๋ยวให้กินตอนแล้วอีกเนี่ยกินข้าวก็ต้องเป็นระเบียบอ๋อน้องหมาที่บ้านน่ะมีหลายตัวนะมีหลายตัวแต่เวลากินข้าวนั่งกินกับพื้นนะแต่เขาก็ไม่เดินวนไม่ไม่รุ่นวายนะเขาก็จะนอนรอนอนรอแล้วเวลาเราดูลองดูนะทดลองดูนะยาก เมื่อเรากินอแล้วเนาะเราจะซื้อแล้วมันจะทำยังไงนะ่มันก็มาแล้วมันนั่งแล้วก็บอกว่าลืมให้อาหารหรือเปล่าแล้วหิวแล้วแล้วก็ทำซื้อแล้วก็กินอิ่มแล้วก็ไม่ให้นะมันก็จะมานั่งมานั่งแล้วมันก็นั่งขอยังไม่ได้ดูว่าเพื่อนเพื่อนแค่คลองกลับแล้วเปล่า มาแล้วบ่อาแล้วออกมาแล้วบ่ลมาเอเช้าอ่ะก็มออกว่เน่ยเพรการโังแรมชื่อครับุ่นถึงเย็นถึงต้นแรกเป่าเป็นไปวาร์อย่าไปดูต้นไม้มาเรื่อยๆเยไม่อยากมาถึงนี้ครับ ฟาดดูต้นไม้ด, ai, ดอกไม้เอาสดน้ำนะไม่หมอไม่ยกเหรอน้ำเข้าไปเอาใหม่เธอค่อยกินก่มไมต้องชดน้ำอืมอร่อยเหนียวอืมอืม ตุต้มปูต้มปลาก็ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร์ลุงป้าปลา้านัวนะคะใส่ป่นปูก็อร่อยใส่ปนปลาก็อร่อยอได้ยังไงเ่เจานชสัองแท๊กไหมพะาค่อยแบกเกลวไหมแบกเกาวไหมแบกเกวไหมหะอแล้ว,วเกลวอะไรโชว์โชว์ไม่แล้วเหอา จะเก็บไปไว้แต่้อง่อยจริงมมันพกมันก็เลยเอาเก็บไปไว้นอนบ้างโธ่โธ่โธนี่อะไส,โส,โสิต้องมีติดบ้านไวนะ้แล้วต้องมีติดบ้านติดครัวเรือนไว้นะไรสิ <c oughs> เราอยากตำเจีวนะคะหรือว่าตำตำแงตงตำม,มะละกอตำขนมจีนตำอะไรก็ได้นะคะใส่ต้มก็ได้ใส่ตำก็ได้นะคะอือนี่กราชุบน้ำเลย อร่อยค่ะได้สอดสุดสองเนาะนัวนัวเนาะหอมคือบางคนชอบสุดสองนัว FC เหมือนกันยายบอกสุดสองนัวเนาะนัวใส่แกงหน่อไม้ใส่ซุปหน่อไม้ใส่ซุปมะเขือ ลมหนาวแรงนะเข้า,ลขาแล้วดูดิเมื่อวานร้อนมากร้อนแบบสุดๆถัาตาต้มผงถ้ายาต้มพริกแต่เย็นนี่ยไม่ริกด้วยบะ ท,ทุกคนได้ยินแม่ดาน,น,น,นคนูงตมป้่อ,ขอิของหวานตกตก,ตก,ตกต้องมีของหวานตกใกขตกตกต้ขใึ้นหนึ่งถุง คือไม่ก well, so. er ็มีผลไม้แต่กินก่อนเลยด้วนมันก็เียวกรอบอร่อยเนาะเได้มบหลองสยนดูิได้ไหมได้อยู่หาบัดลองเคียวดู ได้อยู่อ,อ,อ,อร่อยค่ะก็อขอบคุณพี่พพพอมพรนะคะตังแต่ได้ฟันใหม่ได้เคี้ยวอยู่แต่ถ้าตอนอยังไม่ได้เยอย่าวาังยิ้มก็ยังไม่กล้ายิ้มเลยขอบคุณพี่พอมพรนะคะนี้ได้กินของอร่อยด้วย พ,พ,พี่นี้แม่มา,มาเอาก็มันจะใจตรงกันจะมังจะพูด <Stevens> ลเลยก็จะถาๆๆมวาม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 แม่คอมเมนต์มาในไลฟ์สดอตอนแรกว่าจะไม่มาเพราะว่าไปหลายที่แล้วแต่วันนี้มาได้อือกับข่า,เาวเราอร่อยทุกอ,อย่างเลย เป็นวันจันทร์นี่วะอันนี้เลยยิม6ยิม7ยิม7วันนี้แหละโอ้ยยิม26เนอะมาเปิดเทอม27 27ก็พรุ่งนี้แหละก็เป็นวันจันทร์ป้าบอกว่าเปิดเทอมในที่ป้าออกมาแต่เช้าพอถึงประมาณ5โมงเย็น4โมง5โมงป้าพ่อใจบอกว่าไม่อยากับมาคุมตั้ง เดี๋ยวเปิดเติมแล้ว,วน้องฟางเปิดวันที่สามเอ็ดวายนอกแป๊บเดียวเฮ้ยเออใช่ตัวลักผมสามเอ็ดผมไม่มรู้ว่ากระตุม้มเขาเปิดวันไหนยังไม่ถาม้านอนก็จะเปิดก่อนปนะิดก่อนเดี๋ยวน้องฟางน่ะปิดก่อนเปิดหลัง้านอนปิดหลังเปิดก่อนสังเกตด,ดู ป่นนะแต่ไม่รักป่นอะไรก็ตามป่นปูไม่รักก็ชดน้ำป่นตาาไม่รักก็ชดน้ำเห้นมะแกงหัวงอะไรยากดิแกงห่วงคบเนาะชดน้ำเหลือแต่ตอนหัวกคบลูกคอยกําลังชดน้ำด้วยลัง ได้เที่ยวต่อโอ้ยโอริซับได้โอกาสกินแบล็คพิน้นด้วยอดเลยน,นานๆได้โอกาสไปใช่แล้วก็ดูเขาลงเฟซกันเต็มไปหมดเลยแบล็คพินแบบพ้นแบล็คพิ้นเจอเพื่อนหรือไม่คนที่เขานั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะโอ้ถ่ายภาพสวยมากเลยที่เขาอยู่หน้าเวทีอือแล้วบางทีเขามีกล้องซูงไมไงซูม รัก็ไฟเงที่ได้สองอันสดอืมดูปล่อยม่คือห่านอะห้าไฟมันนั่งอยู่วงเดียวได้ไปจิ้อดลงลงลงอลำบ่ตอนนี้ขอเรื่องรถบ็เบิด้ยใหญ่ีเลยขายไอตีดูให้หน่อยเด้อถ้าลงเยอะๆไอี๋จะเบือเขาค่อยๆทยอยลง สองชอนเนี่เด็ดจริงไม่เอมาลงงานเขาไปทำด็ดมั้กโอ้ยต้องยาบอ่ะนี่ต้องยากมีดีว่าแต่เขามาสองชอดนี่เลยเขามาทั้งนี้เลยเนาะนี่เด้อือสองอันนี่เลยง่ายบ่เห็นขาโทรศัพท์ดูเพลินมั้งก็เป็นไม่ได้ค่ะ อย่าเปิดตอนนี้ระยาได้ง่ายสวัสดีเจอกันอ๋อแล้วไปอืมมาทั้งทีในทั้งทีอืมเดนหมุนลงจอดมันจะมันหมุนอืมไม่ได้ลงเทฟสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสุกท่าดี้อนรับทีสะเทือนผชายน้องมา ก็ขอจบที่นี่เท่าน,นี้นะคะสวัสดีค่ะหล่นเลยน้องมอกวตำรัสดีนะอร่อยมากริมนี้ก็ขอบคุณที่สืททานมากค่ะสวัสดีค่ะลงด้วยลงด้วยลงให้นหน้าไหมค่ะลงให้ด้วยเอาเข้าตู้เย็นไว้ทำกับวันทีนอืออือ